สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม LINE @rich-rich ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยกันแล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับแน่นอนไฮไลท์คืนวันนี้เป็นฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนัดแรกของแต่ละกลุ่มนะครับผมก็คัดเอา3คู่มาฝากกันในคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับมาเริ่มที่เวลา 5:55 ในกลุ่ม D ครับสตองดาริแอชจากเบลเยียมจะเปิดบ้านเจอกับกลาสโกเรนเจอร์จากสกอตแลนด์ครับสตองดาริแอชเนี่ยล่าสุดอยู่อันดับ4ของลีก ของเบลเยียมนะครับเกมล่าสุดนี่เปิดบ้านเสมอกับคลับบรูชมา 1-1 ครับตัวหลักมีเมอร์วิเล่โบกาดี้ข้างหน้าเป็นมักซิมเลสเตียนเน่เล่นกับเมดี้กอนซาเลสนะครับฝั่งของกลาสโกเรนเจอร์เนี่ยล่าสุดรั้งจ่าฝูงฟุตบอลลีกสกอตแลนด์ครับเกมล่าสุดในเกมบิ๊กแมตช์นะครับทำได้ดีครับบุกไปชนะกลาสโกเซลติกมา 2-0 นะครับก็มีมิดฟิลด์อย่างสกอตอาร์ฟิลซีเฟนเดวิสแนวรุกอย่างไรอันเคนนะครับอาเฟโดโมเลลอสพร้อมลงล่าตาข่ายทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับคือถ้าดูจากฟอร์มตอนนี้ต่างประเทศเขายกให้กลาสโกเรนเจอร์บุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ผมมองว่าเกรดบอลนี่ซองลาริแอสสู้ได้สบายครับเรนเจอร์นี่จะว่าไปก็เล่นเกมยุโรปเยือนก็ไม่ถึงกับดีมากนะครับจะบุกมาชนะยากครับเชียร์ไปที่ซองดาริแอชนะครับเชียร์เจ้าบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับลุ้นถึงชนะด้วยซ้ำไปครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตี 2ตรงนะครับในกลุ่ม J ครับท็อตแนมฮอสเปอร์จากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับ LASK ลินจากออสเตรียครับสเปอร์เนี่ยล่าสุดอยู่อันดับ 7 ของพรีเมียร์ลีกนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเวสต์แฮมไป 3-3 ตัวหลักๆคาดว่ามูรินโญ่น่าจะ rotation เหมือนกันนะครับโจนี่โลเซลโซเดเลอาลี่ลูคัสมูราแกเรตเบลครับมีโอกาสออกสตาร์ทตัวจริงในคืนวันนี้เลยครับฝั่งของลินส์อยู่อันดับ 5 ของลีกออสเตรียครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้ราปิดเวียนนามา 0-3 นะครับมี3แนวรุกอย่างอันเดรียสกูเบอร์ฮุสเซซินบาลิตแล้วก็มาโกรากุตนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนครับแน่นอนก่อนเกมสเปอร์ถูกยกให้เหนือกว่ามูรินโญ่น่าจะหัวเสียพอสมควรนะครับจากเกมที่แล้วครับนำ 3-0 ไม่ชนะนะครับไปโดนไล่ตีเสมอจนได้นะครับยิ่งวันนี้อาจจะ rotation แต่ว่าโมเมนตัมของเกมน่าจะกระตุ้นทีมมาดีครับผมยังชอบไปที่สเปอร์นะครับดูแล้ว1ประตูยืนพื้นมีแน่ๆลุ้นเม็ด2สบายใจกว่าครับ ปิดท้ายตี 2อีกหนึ่งคู่ในกลุ่ม H นะครับกลาสโกเซลติกจากสกอตแลนด์ครับจะเปิดบ้านเจอกับ AC มิลานจากอิตาลีเซลติกเนี่ยล่าสุดเป็นรองจ่าฝูงฟุตบอลลีกสกอตนะครับเกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับกลาสโกเรนเจอร์มา 0-2 นะครับปัญหาคือตัวหลักเจ็บนะครับพวกไรอันคริสตี้เจมส์ฟอเรสเจ็บนี่ส่งผลกับเกมของเซลติกมากนะครับตัวหลักที่เหลือก็มีคัลลัมแม็กเกรเกอร์คุมตรงกลางข้างหน้าจะเป็นอันเบียนอายติกับลีกริฟฟิตนะครับเจอกับ AC มิลานที่ฟอร์มดีมากในการออกสตาร์ทนะครับล่าสุดนำเป็นจ่าฝูงของเกาโช เกมล่าสุดก็บุกชนะอินเตอร์มิลานในดาร์บี้แมตช์มา 2-1 นะครับแต่ว่าปัญหาคือฮาคารชันฮาโนกลูครับมิดฟิลด์ตัวเก่งดันมาเจ็บจากเกมล่าสุดทำให้จะลงไม่ได้เช่นเดียวกับอันเต้เรบิตที่เจ็บไปก่อนหน้านี้นะครับตัวหลักก็เป็นพวกฟรองเคซี่แนวรุกอย่างซามูคาสติเยโคราเดครูนิตนะครับแล้วก็สลาตันอิบราฮิโมวิชก็มีชื่อเดินทางไปด้วยนะครับของสุดท้ายที่เจอกันต้องย้อนไปปี 2013 นะครับปรากฏว่ามิลานเอาชนะไปกลับเลยครับในบ้าน 2-0 เกมเยือนบุกถล่ม 3-0 นะครับผมมองว่าเซลติกชุดนี้ที่จริงก็มีดีที่วิ่งสู้ฟัดนะครับแต่ว่าปัญหาคือตัวหลักเจ็บนี่ทำให้สภาพทีมถือว่ายวบลงไปเลยครับขนาดเจอเรนเจอร์ยังไม่รอดครับเกมนี้เจอมิลานที่บอลเขี้ยวเหลือเกินครับผมมองว่ามิลานจะบุกมาเบียดเม็ดหนึ่งได้ให้เชียร์ AC มิลานนะครับสรุป 3 ทีมครับชอบไปที่สตองดาลีแอชท็อตแนมฮอสเปอร์และ AC มิลานนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา @rich-rich ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ